คำเตือน วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะอยู่กับเฮียเป็ดเจ้าแตกยากับเกม Lucky Neko นะฮะกับอีเมลนำโชคนะฮะโชคเลือดนะฮะวันนี้เฮียมีทุนที่ห้าร้อยว่ะมาทุนห้าร้อยเดี๋ยว เราจะไปซื้อกันช่วง ถ้าเหลือสามร้อยเฮียซื้ออะแต่ถ้าปั่นได้กำไรเฮียจะเอากำไรไปซื้อแล้วกันนะวิธีเลี่ยงเฮียจะประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวลืมไปกูต้อง bet สามสิบรอบโอ้ bet ห้าสิบรอบไม่ได้นะขอแค่สามสิบรอบกับ bet ห้าบาทดูก่อนแล้วกันนะถามเจงถามเจงโอ้โหมาเฉยตัว A แถวหนึ่งเลยปะล่ะมาขนาดนี้ A แถวหนึ่ง A แถวหนึ่ง A แถวหนึ่งโอ้ยสองร้อยห้าบาทโอ้ยกำไรสองร้อยละมาเอาต่อครับเอาต่อปั่นปั่นยาวๆครับเกมนี้นี่ขึ้นชื่อเลยนะขึ้นชื่อเรื่องคูณแต่ว่าคูณเยอะไม่จ่ายนะคูณเยอะไม่จ่ายแต่พอจ่ายแล้วไม่คูณห้าสิบเอ็ดบาทมาครับโอ้เข้าฟรีเฉยเฮ้ยเดี๋ยวมาดิครับผมโอ้อยู่ดีเข้าฟรีแบบไม่ต้องซื้อเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมนะโอ้โหสำหรับวันนี้เนโกะเขามาเหลือเกินนะโอ้โหอยู่ดีมาขนาดนี้มาคูณคูณเยอะๆหน่อยเนี่ยพอพอจ่ายแล้วไม่คูณนะเห็นปะพอจ่ายแล้วไม่ค่อยคูณเออมาดิคูณหน่อยเอ้ยสวยคูณแปดแล้วพอคูณแล้วไม่ค่อยจ่ายอยู่ดีเข้าฟรีเฉยเลยถ้าผมได้กำไรขึ้นมาอีกเป็นหนึ่งพันห้านะผมจะซื้อซื้อฟรีเกมสักพันหนึ่งผมจะเอากำไรไปซื้อนะเผื่อผมแบบแตกหนักนะฮะสำหรับใครที่อยากตามนะครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะเดี๋ยวปักหมุดให้ใต้คลิปนะฮะโอเคไปเล่นกันต่ออีกสี่หมุนเฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้เหรอเออนี่แหละนี่แหละโอ้พันห้าแล้วพันห้าแล้วบอกเลยซื้อแน่นอนผมเอาหนึ่งพันไปซื้อแน่นอนมาดิต้องวัดหน่อยละวัดไหนวัดสายตาประกอบแว่นไปก่อนเลยครับผมพามเล่นมุกไปอีกแล้วหนึ่งมุกอืมเนี่ยพอคูณดีแล้วไม่จ่ายนะพอจ่ายแล้วไม่คูณมาดีรอบนี้ผมจะซื้อเลยผมซื้อเลยผมออกมาซื้อเลย ซื้อที่พันพันหนึ่ง อู้ยแรงไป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  หนึ่งพันห้าไม่เอามันแพงไปผมต้องซื้อที่ bet สิบแล้วอย่างเงี้ย ซื้อได้ที่ bet สิบสินะเจ็ดร้อยห้าสิบโอเคได้เจ็ดร้อยห้าสิบได้เท่ากับผมมีกำไรเหลืออีกสองร้อย มาดิ นะครับ ว่าทุกคนเวลาเล่นนะก็แนะนำว่าเล่นกันแบบเอาเงินเย็นมาเล่นอย่าเอาเงินร้อนมาเล่นนะฮะอ่าแล้วเล่นพอเอาเงินเย็นมาเล่นแล้วเอ้ยถ้ามันได้กำไรก็ลองซื้อสักหน่อยนึง อ่ะเผื่อมันจะแตก อ่าถ้ามันแตกก็อย่างน้อยก็พี่ก็ได้กำไรกันไป นะฮะใครจะเล่นก็ต้องแบบ คุมด้วยนะคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะฮะอย่าเอาเงินร้อนมาเล่นนะย้ำนะอย่าเอาเงินร้อนมาเล่นนะ อ่าสำหรับใครอยากไปตามนะครับผมนะสามารถตามเฮียได้เลยนะเฮียปักหมุดให้ใต้คลิปนะครับ โอเคพัดคูณสิบสอง ขาดทุนแน่เลยดูทรงละ ไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบนี่เจ๊งแน่นอน เอ้ยแต่อย่างน้อยก็กำไร ไม่ถึงกับแย่ แย่ละกูแย่ละ เออสี่ร้อยโอ้ โอ้โหนี่แหละคูณจางตังไม่จ่าย คอนเซปต์เขาเลย อืม กลับไป bet ห้าแล้วกันครับ คือผมจะฟุกเข้าอีกสักรอบหนึ่ง มาแล้วก็ไปอีกสามสิบรอบ เออ เจไป สวย สวยครับ โอ้โหแบบดอกเมื่อกี้เป็นไง bet ห้า ปั่นประมาณยี่สิบกว่ารอบเข้า แตกยับด้วย สวยดอกนี้มาอีกแล้ว ช็อตเด็กคนโอ้ไม่ดังว่ะ นี่ไงคูณหกไปจัดไป คิว เค แถวหนึ่งมาสวยปึ๊บปั๊บปึ๊บ ตะดึบปึ๊บปึ๊บซูชิ อือหือ อย่าบอกนะอย่าบอกนะนิ่งอะ เรียบร้อยครับ มันนิ่งว่ะ มันนิ่งว่ะ มันนิ่งก็จัดอีกสักสามสิบรอบดิ แต่อีกสามสิบรอบเป็นไรไป มา ขอดูหน่อยวายมาแล้วซูชิเข้าโอ้โหดอกนี้มาดิเปรี้ยงเลยเปรี้ยงใหญ่ เลขโอ้เลขสิบ ซูชิมาเข้าปั้น เลขสิบ เค แถวสอง เจ แถวสามไม่เข้า ผมว่ากำไรผมได้อยู่ห้าร้อยแน่เลยถ้าอย่างเงี้ย อ้าว งามไส้บะไลไก่ละ เออยังกลับมาอยู่ยังกลับมาที่พันอยู่ยังกลับมาที่พันหนึ่งอยู่ ขอช็อตสวยๆหน่อยเนโกะมา เอ้ยเป็นตัวเดียวกันโอ้เจ อืม ไม่มีคิวแถวสอง เฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่คิวแถวสองคิวขอคิวแถวสองขอคิวแถวสองสวยๆเอาเข้าฟรีเกมเฉย ขอแค่คิวแถวสองไม่เข้าฟรีเกมเฉยโอ้โห เอาเรื่องว่ะ มาดิ เข้าฟรีเกมงี้ชอบเลยชอบเลยนะ เฮียนี่ยังชอบเลย โอ้โหสวยงามนี่แหละ คุณจังตังไม่จ่ายนะพอจ่ายแล้วตัวคูณไม่มา เออสวยงามครับสวยงามสวยงาม มาตัวคูณลงมาอีกได้ปะ ตัวคูณลงเพิ่มได้ไหม ตัวคูณลงเพิ่มแล้วจ่ายเปล่า อ้าว อ้าวเนโกะเฮ้ย สงสัยได้กำไรห้าร้อย สงสัยมันให้แค่นี้ปะ ให้แค่นี้ให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้อะมาดิ พัด แถวโอ้โหมานะครับพัดมาเต็มดอก อืมเรียบร้อยรางวัลก้อนโตไปเลยร้อยห้าสิบหกบาท ถือว่าได้นะถือว่าได้อยู่ โอเคเฉียบ โอ้โห ไม่เป็นไรผมว่าไงผมก็ถือว่าผมได้กำไร ได้กำไรเจ็ดร้อยดีกว่าท่านผู้ชมนะ พอแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปของเฮียนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
Make it clap.